บทปฏิบัติการชีววิทยา เรื่องการศึกษาสรีรวิทยาและกายวิภาคของปอดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 5 ห้อง 2 กลุ่มไบโอโยโล เสนอ คุณครูภัคธิมาแก้วยม วิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สมาชิก 1 นายฐีรพัฒน์ เย็นใจ เลขที่ 1 2 นายพงษ์พัฒน์ คงเขียว เลขที่ 11 3 นางสาววิมลวรรณ คำแผ้ว เลขที่ 24 4 นางสาวเบมิกา ไวว่อง เลขที่ 29 5 นางสาวชนารดี แก้วสุวรรณ เลขที่ 34 และ 6 นางสาวภัทราพร บุญแจ้ง เลขที่ 36 ครับ วัสดุอุปกรณ์ 1. ปอดหมู 2. หนังสือชีววิทยา 3. สมุดชีววิทยา 4. ใบงาน 5. กระดาษชำระ 6. ถุงมือ 7. บีกเกอร์ 8 เครื่องมือผ่าตัด 9 ไซริงค์ 10 สายยาง 11 ชุดเครื่องมือผ่าตัด 12 กิโลชั่งน้ำหนัก และ 13 โทรศัพท์ครับ วัตถุประสงค์ 1. ศึกษากายวิภาคและสรีรวิทยาของปอดหมู 2. ศึกษาระบบหายใจของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม 3. เพื่อศึกษาระบบต่างๆ ภายในปอดหมู 4. อภิปรายโครงสร้างและอวัยวะของปอดครับ ข้อควรระวัง 1. ห้ามใช้ปากเป่าลมเข้าสู่ปอดของสัตว์ 2. สวมถุงมือยางระหว่างการทำ 3. ระมัดระวังในการใช้เครื่องมือผ่าตัด 4. ทำความสะอาดอุปกรณ์และล้างมือให้สะอาด การศึกษาสรีรวิทยาของปอดหมู ก่อนเป่า น้ำหนัก 2,000 กรัม วัดขนาด กล่องเสียงยาว 8 เซนติเมตร กว้าง 4.5 เซนติเมตร หลอดลมยาว 22.5 เซนติเมตร ปอดขวายาว 26.5 เซนติเมตร กว้าง 9.5 เซนติเมตร ปอดซ้ายยาว 24.5 เซนติเมตร กว้าง 9 เซนติเมตร ลักษณะปอดซ้ายเล็กกว่าปอดขวามีสีแดง หลังเป่า ปอดขวายาว 47 เซนติเมตร กว้าง 17 เซนติเมตร ปอดซ้ายยาว 38 เซนติเมตร กว้าง 16 เซนติเมตร ลักษณะมีขนาดใหญ่ขึ้นไปจากเดิม ความสมบูรณ์คิดเป็นร้อยละ 99% กล่องเสียง เมื่อหายใจเข้าออก อากาศจะเคลื่อนที่จากจมูกสู่คอหอย จากนั้นเคลื่อนเข้าสู่กล่องเสียง ซึ่งภายในมีสายเสียง เมื่อเกิดการสั่นจะทำให้เกิดเสียง ท่อลมมีลักษณะแข็งอยู่ทางด้านหน้า ส่วนด้านหลังของท่อลมเป็นหลอดอาหาร ซึ่งนิ่มกว่า อากาศที่หายใจเข้าและออกจะเคลื่อนที่ผ่านทางท่อลม ซึ่งท่อลมประกอบด้วยกระดูกอ่อนเรียงตัวกัน มีเนื้อเยื่อยึดให้ประกอบกันเป็นก้อน เมื่อตัดท่อลมส่วนหนึ่งและตัดบริเวณร่องนิ่มตามยาว จากนั้นตัดตามแนวขวางเป็นแว่นให้ได้กระดูกอ่อนแต่ละชิ้นและสังเกตรูปร่างของกระดูกอ่อนครับ สอดสายยางเข้าสู่หลอดลมด้านในด้านหนึ่ง แล้วสูบลมเข้าโดยใช้ที่สูบลมแล้วสังเกตการพองตัวของปอดครับ ผ่าเนื้อปอดเพื่อสังเกตการแตกแขนงของหลอดลม ซึ่งหลอดลมจะแตกแขนงลงเรื่อยๆ เป็นหลอดลมฝอย ลักษณะคล้ายกับการแตกแขนงของต้นไม้ จากหลอดลมฝอยอากาศเคลื่อนที่เข้าสู่ถุงลมในปอด ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส ถุงลมมีขนาดเล็กมากจึงไม่สามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าครับ จากนั้นตัดชิ้นเนื้อปอดและชิ้นเนื้อกล้ามเนื้อให้มีขนาดใกล้เคียงกันใส่บีกเกอร์ที่มีน้ำเปรียบเทียบการลอยตัวของชิ้นเนื้อครับ จากทางด้านซ้ายเป็นเนื้อเยื่อทั่วไปและทางด้านขวาเป็นเนื้อเยื่อปอดจะสังเกตว่าเนื้อเยื่อทั่วไปจะมีน้ำหนักมากทำให้เนื้อเยื่อจมลงไปในน้ำครับ ส่วนเนื้อเยื่อปอดเมื่อเราสูบลมเสร็จแล้วแล้วเราผ่าออกมาใส่บีกเกอร์ที่มีน้ำอยู่จะทำให้ลอยครับ เนื่องจากข้างในมีอากาศอยู่ครับ ระบบหายใจของปอดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีระบบหายใจดีมาก หายใจโดยใช้ปอดภายในประกอบด้วยถุงลมเล็กๆที่เรียกว่าแอลวีโอลัส มีกล้ามเนื้อกระบังลมและกล้ามเนื้อกระดูกซี่โครงช่วยในการหายใจทำให้อากาศเข้าและออกจากปอดได้เป็นอย่างดีครับ ระบบต่างๆภายในปอดหมู ระบบอวัยวะภายในของปอดหมูประกอบด้วยระบบทางเดินหายใจ ซึ่งทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซระหว่างบรรยากาศและกระแสเลือด ปอดเป็นอวัยวะที่มีเป็นลักษณะฟองน้ำที่ล้อมรอบหัวใจในแนวกลางของช่วงทรวงอก อากาศจากช่องปากและจมูกจะเข้าผ่านหลอดลม ซึ่งแยกออกเป็นหลอดลมสองแขนงเมื่อเข้าสู่ปอด หลอดลมแยกออกเป็นหลอดลมฝอยภายในปอด ซึ่งสิ้นสุดที่ถุงลม ซึ่งเป็นกลุ่มถุงที่แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์กับหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กครับ อภิปรายโครงสร้างและอวัยวะภายในปอด หลอดลมหลัก เป็นท่อที่นำอากาศจากหลอดลมเข้าสู่ปอดแต่ละข้าง หลอดลมแขนงเป็นท่อแยกออกจากหลอดลมหลักและนำอากาศไปยังแฉกต่างๆของปอด หลอดลมฝอยเป็นท่อขนาดเล็กที่แยกออกจากหลอดลมแขนงและนำอากาศไปยังถุงลม ถุงลมเป็นถุงขนาดเล็กที่แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ระหว่างเลือดกับอากาศ เส้นเลือดฝอยเป็นเส้นเลือดขนาดเล็กที่ห่อหุ้มถุงลมและช่วยในการแลกเปลี่ยนก๊าซ เยื่อหุ้มปอดเป็นเยื่อบางๆที่ห่อหุ้มปอดและสร้างช่องว่างที่เต็มไปด้วยของเหลวระหว่างปอดกับผนังช่องอกครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมทำให้คลิปการนำเสนอนี้ออกมาสมบูรณ์ นายธนัญชัยพรหมภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ นายพิพัฒน์พลเนตรทิพย์ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางสาวภัคทิมาแก้วยุม ครูผู้สอนรายวิชาชีววิทยาครับ